เปิด2สถานที่ในเพลงใหม่ลิซ่าอย่าง Rockstar ที่เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนคลับชาวไทยได้ไม่น้อย เนื่องจากพื้นที่ถ่ายทำส่วนใหญ่เป็นสถานที่ดังของประเทศไทย โดยมิวสิกวิดีโอเพลงจะเปิดตัวพร้อมกันวันที่ 28 มิถุนายน 2567 เวลา 7 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทย เพียงไม่กี่วันเท่านั้นสำหรับเพลงใหม่ลิซ่าที่กำลังจะปล่อยในวันศุกร์นี้ 28 มิถุนายน 2567 เวลา 7 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย อย่างเพลง Rockstar ที่แฟนคลับต่างได้เห็นตัวอย่างกันมาบ้างแล้ว โดยตัวมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ของลิซ่านั้น สร้างความฮือฮาและเซอร์ไพรส์ให้แก่คนไทยไม่น้อย เนื่องจากตัวอย่างในเพลงโปรโมทซิงเกิลเดี่ยวลิซ่า Rockstar นั้นมีเนื้อหาเกี่ยวกับประเทศไทยถึง 90% เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ถ่ายทำวัฒนธรรมชีวิต และผู้คนแม้จะเป็นคลิปตัวอย่างเพลงสั้นๆเพียง 10 วินาทีของเพลง Rockstar แต่แสดงถึงความไม่ธรรมดาสมกับการถ่ายทำของนักร้องระดับโลกอย่างลิซ่าที่ทรงคุณภาพ โดยแฟนคลับต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มีการถ่ายทำที่อลังการและทรงพลัง ภาพงานศิลป์แสดงอารมณ์ความรู้สึกในเพลงได้อย่างตอบโจทย์ และแสดงพลังซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย ได้ตอบโจทย์ทำเอาแฟนคลับหลายๆ คนอดใจรอแทบจะไม่ไหว ใครที่ได้ชมตัวอย่างเพลงแล้ว จะได้เห็นภาพโลเคชั่นในมิวสิกวิดีโอที่เจ้าตัวไปถ่ายทำ โดยฉากหลักๆที่เห็นในตัวอย่างจะเป็นถนนเยาวราชที่ต่างเดาได้ไม่ยากนัก ซึ่งในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ข้อมูลว่าลิซ่ามาถ่ายทำมิวสิกวิดีโอที่ถนนเยาวราช ตั้งแต่ตี 2ไปจนถึงตี 5เป็นเวลา 3 คืนติดกันโดยมีทีมงานเป็นคนไทย ซึ่งทุกคนมีความเป็นมืออาชีพ ไม่มีข่าว และภาพใดๆหลุดออกมาจนถึงวันที่ทีเซอร์ถูกปล่อยเปิดโลเคชั่นในตัวอย่างเพลงใหม่ของลิซ่า Rockstar ถนนเยาวราช หนึ่งในถนนท่องเที่ยวยอดนิยมขึ้นชื่อว่าเป็นถนนมังกรของกรุงเทพมหานคร ปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาหลากหลายเพื่อสัมผัสกับวัฒนธรรมไทย จีนดั้งเดิมของประเทศไทย นอกจากนี้แล้วเยาวราชยังเป็นถนนที่ขึ้นชื่อในเรื่องของอาหารสตรีทฟู้ดประเทศไทย ที่มีให้เลือกรับประทานได้อย่างหลากหลาย จึงไม่แปลกนักที่จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย และชาวต่างชาติเดินทางกันมาอย่างไม่ขาดสาย แน่นอนว่าการที่มิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ Rockstar ของลิซ่าได้เข้ามาถ่ายทำที่ถนนเยาวราชนี้อาจเป็นแรงกระเพื่อมในการผลักดันและสนับสนุนการท่องเที่ยวของประเทศไทย ให้กลับมาคลึกครื้นได้อีกครั้งหลังจากที่เพลงที่ยังแรงต่อเนื่องไม่หยุดนัก ขณะนี้ โรงหนังออสการ์ซอยเพชรบุรี 9 โรงหนังออสการ์เดิมทีเป็นโรงภาพยนตร์เก่าของชาวกรุงเทพมหานคร ปัจจุบันกลายเป็นพื้นที่ร้างแต่ก็ยังมีผู้คนสัญจรไปมาเพราะมีร้านอาหารสตรีทฟู้ด ร้านอาหารรถเข็นตั้งอยู่มากมายภายหน้าอาคารรวมถึงโรงหนังออสการ์นี้ ยังเป็นที่นิยมสำหรับผู้คนในการเข้ามาถ่ายภาพและใช้ถ่ายทำภาพยนตร์เป็นจำนวนมาก โรงหนังออสการ์จึงเป็นหนึ่งในโลเคชั่นขึ้นหิ้งสำหรับการถ่ายทำภาพยนตร์มากมาย ด้วยบรรยากาศที่สามารถจัดแสงสีไฟให้ได้หลากหลายอารมณ์ไม่แปลกเลยที่โลเคชั่นนี้จะเข้ามาร่วมแสดงบรรยากาศความเป็นร็อกสตาร์ของลิซ่าในเพลงใหม่ ที่กำลังเปิดตัวนี้ แน่นอนว่าโลเคชั่นทั้งสองนี้เป็นสถานที่ที่คนไทยนิยม และเคยเห็นผ่านตาในหลายๆซีนหลายๆฉาก ทั้งภาพยนตร์มิวสิกวิดีโอภาพถ่ายรวมถึงในชีวิตจริงในการสัญจรเดินทางผ่าน หรือการท่องเที่ยวว่าการที่ลิซ่าได้เข้ามาถ่ายทำมิวสิกวิดีโอที่ประเทศไทย ในสถานที่เหล่านี้อาจสร้างกระแสและเป็นแรงผลักดันที่เราทุกคนคาดไม่ถึงอีกก็เป็นได้เพราะด้วยโปรดักชั่นแสงสีและการถ่ายทอดที่ออกแบบมาเป็นอย่างดี ดังนั้นแฟนคลับและคนไทยต้องติดตามกันต่อไปว่าแรงกระเพื่อมนี้จะส่งประเทศไทยของเราให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น